เข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็คืออยู่ในขั้นตอนตัดแต่ง 100 กิโล 1,000 บาทครับพี่น้อง ไปธุระมาตั้งหลายมื้อครับพี่น้อง ก็กลับมาบ้านก็กอหน่อไม้ก็สิเป็นแบบนี้ ใกล้แล้วพี่น้องครับ ก็คือ นับหนึ่งละ ไปนี่ต่อไปก็คือนับหนึ่ง หนึ่งแบบใด หนึ่งอิหยัง บางคนก็บ่เข้าใจ สิเว้าให้ฟัง นับหนึ่งการทำนอกฤดูแล้วครับพี่น้อง เฮาสิถ่ายทอดไปทีละขั้นตอนขั้นตอนครับ เอาสองอันนี้ยาวโพดจงเลยติ
จงเนาะ
เอาจงกันนะ ได้ มันหลวมบ่ล่ะ ขึ้นเลิกบ่ ความเบิ่ง ถ้ามันเลิกเฮาก็ออกโลด เพราะว่าลำมันหลายแล้ว โอเค เอาละ ไป ถ้าเลิกอยู่เฮาก็ปล่อยเลย การพิจารณานี่พี่น้องครับ ก็คือเฮาไปจับไอ้ลำใหม่ที่เกิดขึ้นมา เฮาไปจับค้อนเบิ่ง ถ้าเพิ่นเกิดอยู่เลิก เฮาจงเป็นแม่พันธุ์เลย แต่ถ้าเพิ่นขึ้นอยู่สูง แม่นจงได้ก็โงยคือเก่า เวลาหดน้ำ เวลาให้น้ำให้ปุ๋ย แล้วหนักใบข้างบนเพิ่นก็สิโงย นี่คือวิธีไว้ลำ เฮาบ่จำกัดว่าต้องไว้ลำส่ำนั้นส่ำนี้ครับ พี่น้องสิอธิบายให้ฟังว่า เฮาบ่ต้องพิธีรีตองว่าต้องไว้ลำกอละสี่ต้นห้าต้น บ่จำเป็นครับ นี่คือเป็นแนวทาง ฟังให้ดีแล้วก็ฟังให้จบ การไว้ลำก็คือเฮาเว้นระยะห่างไว้ครับพี่น้อง นี่ เว้นระยะห่าง ระยะห่าง กี่ลำก็ได้ 20 30 ลำก็ได้ ภายในกอ แฮ่งไว้หลาย แฮ่งได้หน่อหลายครับพี่น้อง แล้วปีต่อไปมันก็สิง่ายสำหรับการแต่งกอ แต่งพันธุ์ แต่งลำ เพื่อทำนอกฤดู ก็คือลำเพิ่นเฮาไว้ห่าง เป็นหยังมันจั่งห่างแบบนี้ ก็เพราะว่าเวลาเฮาหักนะพี่น้อง เฮาจ่งไว้ อันที่มันถี่กัน ที่มันเกิดติดลำแม่ เฮาก็เอาออกครับ ไปย่างเบิ่ง <coughs> เฮา คลิปนี้ก็พาพี่พาน้องมาเก็บหน่อไม้ แล้วก็สิอธิบายไปนำ เพราะว่าเฮาสิเริ่มนับหนึ่ง แต่งลำแต่งกอ เพื่อเอาออกนอกฤดู เอาจ่งซะ เอาจ่งไว้เลย เพราะว่าหนึ่งบังลม แถวริมๆ นี่สิบ่ค่อยเอา เนี่ยครับพี่น้องครับ เบิ่ง เนี่ยพี่น้อง ถ้าแบบนี้เฮาสิเอาออกเลย เฮาสิบ่จ่ง แต่ถ้าแบบนี้นะ คือเพิ่นห่างจากแม่เพิ่นมา เฮาสิขยายไว้ แล้วเฮาก็สิจ่งไว้ ถ้าเป็นไปได้เราก็ เราก็จะไว้ลำเพื่อเป็นลำแม่ ที่จะสร้างรายได้ให้เฮาปีต่อไป คือมื้อนี้เฮายังสิบ่ทันได้เฮ็ดหยังพี่น้อง ก็คือพามาเริ่มนับหนึ่ง นับหนึ่งก็คือเก็บลำไปพร้อม เก็บหน่อไปขายด้วย ตอนนี้หน่อก็ยังขายได้คือเก่าเด้อพี่น้องครับ แต่ราคาจะถูกแหน่จักหน่อย ราคาตอนนี้ก็สิอยู่ประมาณเท่าไหร่คุณยาย
ประมาณ 10 บาท
ราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 10 บาทครับพี่น้อง 10 บาทนี่ก็คือเอาตีเฉลี่ยไว้ง่ายๆ ว่า มันราคาดีกว่าพืชบางชนิดที่เก็บได้ปีละครั้งเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่
ต้องออกเลยเนาะ
เอาออกเลย เฮาสิบ่เอ่ยชื่อเพื่อเป็นการเหยียด อันนี้เฮาแค่อธิบายให้ฟังว่าคนเฮาสิเฮ็ดอาชีพหยังกะดีเบิดทุกอย่างครับ หนึ่ง เฮาบ่ต้องไปเบียดเบียนผู้ใด แต่ว่าคำเว้าเฮาก็บ่ได้เหยียดเพิ่น ก็คือดีกว่าพืชบางชนิดที่เกิดอยู่ในดิน เกิดอยู่ในดิน เวลาขุดก็ขุดยาก ต้องฟันลำ ต้องใช้ไม้งัด ต้องเก็บ ต้องถอน ต้องฟัน ไปขาย สุดท้ายก็เต็มที่ก็โลละ 2-3 บาทครับพี่น้อง แต่อันนี้ถือ นี่ถืกสุดๆ แล้วเด้พี่น้องครับ แม่นบ่คุณยาย ถืกสุดๆ แล้วเนาะ
ถูกสุดในโลก
แต่ว่าบางครั้งก็ 6 บาทก็มีครับ แต่ว่าก็ยังแพงเด้ ก็ถือว่ายังแพง แต่ว่าก็ยังขายได้คือเก่าครับพี่น้อง นี่เฮาก็เก็บหน่อ แม่ค้าต้ม เพิ่นก็ยังสั่งอยู่ตลอด เป็นรายได้แบบยั่งยืน แต่ว่าราคาจะขึ้นจะลงตามสภาพภูมิอากาศหรือตามฤดูเนาะพี่น้องครับ
เอาไหม
จ่งก็ได้ คันขึ้นเลิก คันขึ้นบ่เลิกก็เอาออกเลย เพราะว่ามันสิหงอยอยู่แล้ว
ได้นะ
นั่นแหละ เอาออกไปเลย อันนี้เฮาก็บ่ได้ฟ้าวเด้อพี่น้องครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้างบน นี่ก็คือฮ่มเด้อพี่น้อง เนี่ยครับ ร่ม เราทำงานในร่มกิโลละ 10 บาท ทำงานในฮ่มครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องไปเบิ่ง ปีหน้าเนี่ยเริ่มแต่งปุ๊บ เฮาสิเอาลำที่ อันนี้เป็นต้นไม้ที่เพิ่นล้มมาใส่ครับพี่น้อง เห็นบ่ ขอนไม้เพิ่นล้มมาใส่ เฮาก็เลยได้เอาไว้จ่งหลายแหน่จักหน่อยนี่ ล้มเสียหายเบิด แต่ก็บ่เป็นหยัง หน่อไม้เฮาปล่อยลำได้สบายอยู่แล้ว ครับ เนาะ ถ้าพี่น้องมาเบิ่ง ไปธุระกรุงเทพฯครับพี่น้อง ไปตั้งหลายมื้อ ไปตั้งหลายมื้อ แล้วก็ช่วงนี้ก็รอเกี่ยวข้าว ในระหว่างที่รอเกี่ยวข้าวเนี่ย เปิดรถเถอะ ในระหว่างที่รอเกี่ยวข้าว เอาฝั่งนี้บ่เอาออกติ นี่เอาออกไปเลย เป็นหยัง เฮาจ่งทางใน มันกายท่อน้ำไปแล้ว ไปธุระกรุงเทพฯหลายมื้อ กลับมาบ่ได้เก็บ ก็เลยมาเก็บหน่อไม้ขายคือเก่าล่ะครับพี่น้อง ไป ย่างไปเบิ่งทางใต้ อันนี้เฮาก็ปลูกแซมๆไว้เด้อพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นข่าเป็นหมากไม้อิหยังต่างๆ ไปเบิ่งกอทางใต้ครับ มาอีกแปลงหนึ่งก็สิเป็นไผ่กิมจูครับ ที่เฮาเก็บอยู่ประจำ ที่เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มนั่นแหละครับ เป็นรายได้ที่เรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นเกษตรพึ่งพาตัวเองโดยแท้ เฮาบ่ต้องไปเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดๆครับพี่น้องครับ เนี่ยหน่อเต็มเบิดพี่น้อง เบิ่ง ประโยชน์ของไผ่กิมจูนี่ก็คือ เนื้อหลาย เนื้อหลาย แล้วก็ทำหน่อไม้ดอง รสชาติ สีสันงาม อ่อน ความอ่อนนี่มันก็อยู่กับที่เฮาเอาเด้อพี่น้อง อยู่กับคนสับ อยู่กับคนฟักคือกันล่ะครับ ครับพี่น้อง ก็หลังจากกลับมาแต่กรุงเทพฯ เฮามาเริ่มนับหนึ่งเลยครับพี่น้อง เริ่มนับหนึ่งก็คือสิเริ่มเฮ็ดออกนอกฤดูแล้ว ต่อไปนี้ครับ ฝากพี่ฝากน้องติดตามไว้รับชมว่าวิธีทำออกนอกฤดูเฮ็ดแบบใด อันนี้เฮาสิบ่โฆษณาก่อน เฮาสิเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งครับพี่น้อง เฮาสิเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นว่าวิธีทำ วิธีการเฮ็ด เฮ็ดแบบใดครับพี่น้อง การทำออกนอกฤดู เพราะว่าเนี่ยจาก อันนี้เดือนหยังก่อเหรอ
เดือนตุลา
เดือนตุลา เดือนตุลานี่เฮาก็ยังขายได้ครับพี่น้อง ขายไปเรื่อยๆ คือกิโลละ 10 บาทอยู่ 5 บาท 6 บาท ผมก็ขายครับพี่น้อง ก็คือเฮาขายไปเรื่อยๆ แล้วก็ช่วงปลายพฤศจิกานี่ เฮาต้องแต่งลำแต่งกอพร้อมที่จะทำออกหน่อนอกฤดูเรียบร้อย เพราะฉะนั้นฝากพี่ฝากน้องกดติดตามไว้รับชมรับฟังผลงานการวิธีทำออกนอกฤดูเฮาเป็นแบบใด สีหน้าบ่ค่อยดีครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นไข้เป็นหวัด เมื่อคืนนี่พาราทิฟฟี่ ดีคอเจนนำ แล้วก็นอนเบาเวิ้งว้างเวิ้งว้างครับเมื่อคืน สั่งขี้มูกอยู่เบิดคืน คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ครับผม ติดตามรับชมวิธีทำออกนอกฤดูเฮ็ดแบบใด เฮาสิขยายไปทุกขั้นตอนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ